เมื่อวานป้าก็สั่งของให้ลูกค้าอีกแล้วค่ะ ป้าก็เลยมานั่งคิดว่าแทนที่เราจะสั่งให้ทำไมเราไม่สอนให้พี่ๆเขาสั่งเองมันจะได้แบบได้เลือกเองแล้วก็ถูกใจแล้วก็สนุกด้วยนะคะ เวลาช้อปปิ้งเนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีแอป TikTok ก่อนนะคะทุกคนก็ไปโหลดแอปมาจาก App Store หรือ Play Store นะคะ โหลดแอปมาเป็น TikTok ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็พิมพ์หาชื่อก่อนนะคะ อันนี้มันจะเป็นเครื่องที่ป้าเอาไว้ใช้เล่น ส่วนเครื่องที่เป็นช่องเนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่ใช้ถ่ายอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นเครื่องที่ป้าใช้เล่นดูไลฟ์สดอะไรพวกนี้แหละ ก็พิมพ์ต้องพิมพ์หาชื่อ เพราะว่าอันนี้ป้าเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว มันก็จะมีรูปป้าขึ้นมาเนาะ อันนี้10 ปีที่แล้วนะ อย่ามาถามหาหน้าตอนนี้ <laughs> ก็คือพิมพ์ชื่อป้าพจน์ก่อนมันถึงจะเจอนะคะ ก็พิมพ์ป้าพจน์นี่มันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ป้ามี2ช่อง อันนี้ช่องอาหารแมว ก็ช่องแมว เนี่ยก็จะเป็นพวกอกไก่ฟิตได้ อันนี้จะเป็นช่องป้าพจน์ อันนี้ก็คือขายไหมพรมนะคะ ก็จะมี showcase ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือตะกร้าใหญ่ของช่อง ก็กดเข้าไปที่ตะกร้า กดเข้าไปที่ตะกร้าแล้วก็ไปเลือกเอาสินค้า บางทีราคามันไม่ตรงนะคะ อย่างอันเนี้ย13ทำไมป้าไม่เอามาปักคลิปเนี่ย13จริงๆพอกดเข้าไปซื้อมันกลายเป็น15นะคะ เดี๋ยวจะกดให้ดู เนี่ยพอกดเข้าไปซื้อ ถ้าสมมุติจะซื้อเลือกตัวเลือกกดตรงนี้นะคะ เลือกตัวเลือกเสร็จเขาก็จะมีสีให้ดูเยอะแยะเลย สมมุติว่าเลือกสีนี้นะคะ เลือกสีนี้เราก็เห็นไหมพอเลือกปุ๊บมันกลายเป็น15บาท แล้วเราก็เก็บเพิ่มเข้าไปในรถเข็นนี่นะคะ เพิ่มเข้าไปกี่สีก็ได้เนี่ยป้าเลือกไว้เยอะแยะแล้วนี่กด เพิ่มเข้าไปในรถเข็นเนี่ยก็จะเป็น7สีแล้วที่ป้าเลือกไว้นะคะ แล้วก็ถ้าจะเพิ่มจำนวนกดบวกตรงนี้ กดบวก ถ้าไม่เอาแล้ว cancel กดออกอย่างนี้นะคะ กดออก สีนี้ไม่เอาแล้ว สีนี้ไม่เอาแล้ว กดออก สีนี้มี3ม้วนลดลงเหลือ2ม้วนอย่างนี้นะคะคือกดเลือกไปเลือกมาจนกว่าเราจะพอใจได้เลย ถ้าจะเพิ่มสีก็กดกลับไป กลับไปแล้วก็ไปกดเลือกตัวเลือกแล้วก็กดมาเพิ่มลงรถเข็นอีกเหมือนเดิมค่ะ ก็คือทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจ ทีนี้ร้านนี้เนี่ยร้านนี้ที่ป้าปักตะกร้าไว้เนี่ย ร้านนี้ที่ว่าลดราคาเหลือ14บาท มันจะมีแค่12สีนะคะ กดเลือกตัวเลือก 4 5 6เนี่ยมีแค่12สี แต่ว่าพอกดไปปั๊บอันนี้มัน14บาทจริง เราก็เลือกเนี่ยเข้าไปไว้ในรถเข็น เอาสีแดง เลือกตัวเลือก เอาสีนี้ด้วย เลือกเข้าไปไว้ในรถเข็น ร้านนี้ไม่เอาละ ลบออก ลบออก ลบออกเราก็สามารถตกแต่งได้ตามที่เราชอบเลยเนี่ยนั่นแหละพอกดเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็สมมุติว่าเอาโอเคแล้วนะโอเคแล้วจะชำระเงินนี้นะคะเขาจะรวมเงินมาให้เรียบร้อยเลยประมาณนี้อุ๊ยค่าจัดส่งทำไมแพงจังไปดู มี ยอดรวมสินค้า252ค่าจัดส่ง110บาทอันนี้ไม่เอาแล้วก็เปลี่ยนกลับไปถ้าเป็นลูกค้า TikTok รายแรกจะมีค่าจัดส่งฟรีนะคะคือป้าสั่งให้คนนู้นคนนี้เยอะไปหมดอ่ะมันเลยกลายเป็นไม่ใช่สำหรับร้านนี้ไม่ใช่รายแรกแล้วนะคะถ้าไปสั่งร้านอื่นเราอาจจะเป็นลูกค้ารายแรกเราก็จะได้ลดค่าส่งฟรีนะคะหรือว่าไปเก็บคูปองอะไรประมาณนี้แหละส่วนใหญ่ป้าก็จะไปให้ลูกช่วยเก็บคูปองให้ <laughs> เรื่องเก็บคูปองทำไม่เป็นเดี๋ยวทำเป็นแล้วจะมาบอกแต่ว่าเก็บปลายทางอันนี้ป้าติ๊กไว้แล้วก็คือถ้ากดสั่งก็คือ เนี่ยถ้าซื้อตอนนี้ก็คือกดสั่งปุ๊บก็คือเสร็จเลยนะคะส่วนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ใส่ชื่อที่อยู่นะคะก็กดตรงนี้นะคะก็กดที่อยู่ เข้าไปนี่นะคะก็จะตรงนี้ใส่ชื่อช่องนี้ใส่ชื่อช่องนี้ใส่เบอร์โทร ประเทศไทยแล้วก็กดเลือกภูมิภาคพอเลือกภูมิภาคมันก็จะขึ้นจังหวัดมาให้นะพอเลือกจังหวัดปุ๊บมันก็จะขึ้นอำเภอมาให้นะคะ ก็จะขึ้นอำเภอมาให้เราก็เลือกอำเภอเนี่ย เลือกเสร็จมันก็จะมี เลขที่อะไรเรียบร้อยมันต้องปิดหรือเปิดได้วะป้ากลัวผิดกฎไงเรื่องของเรื่องแค่นี้แหละแล้วถ้าเรากด แล้วตรงนี้ก็ใส่บ้านเลขที่ บ้านเลขที่ถนนซอยอะไรเนี่ยหมู่บ้านอะไรใส่ให้เรียบร้อยนะคะใส่เสร็จปุ๊บตัวแดงมันก็จะขึ้นเป็นตัว แบบว่าเราใส่รายละเอียดครบแล้วเขาก็จะขึ้นเป็นตัวแดงๆเราก็กดบันทึกเสร็จแล้วเราก็ไปกดสั่งเมื่อกี้นี้นะคะ <laughs> กลัวมันผิดกฎไงมันเขาห้ามพวก QR code ชื่อที่อยู่เบอร์โทรอะไรเนี่ยเขาห้ามหมดนะคะก็เลยกลัวมันผิดแต่ว่าอันนี้คือสอนวิธีสั่งของนะคะก็ลองไปสั่งกันดูนะคะ